สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาเสนอมวยอีก2คู่นะครับ วันนี้มาเสนอมวยอีก2คู่นะครับ เป็นคู่สถานจักรวาลนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผู้คนหลากหลายนะครับ ที่ว่าสถานจักรวาลนี้ผู้คนหลากหลายนะครับ นี่ ผู้ชมหลากหลายนะครับ นะครับ ข้างล่างนี้กำลัง ไหว้ครูนะครับ ข้างบนจระเข้ฟาดหางกันนะครับนี่ครับ นะครับ มีลิโพด้วยนะครับ สัญลักษณ์ลิโพเป็นไม้สักนะครับ นะครับ ผู้ชมนะครับ มีตัวเทพนะครับอันนี้เทพทองเหลืองนะครับไปเดอร์แมน ทหารโรมันก็หนีทัพมาดูนะครับ นี่ ครับไปเดอร์แมนนะครับอันนี้สปอนนะครับและฟิงค์นะครับ อันนี้พระแม่มารีก็มาดูนะครับ นี่ไลเยียนะครับนี่เอลวิสนะครับเอลวิสเพิ่งมาเปิดงานเมื่อกี้ แล้วก็เข้าไปนั่งชมนะครับ อันนี้ เด็กน้อยมาจากยุโรปก็มีนะครับ ไก่นะครับ ไก่เป็นโลหะนะครับนี่ครับ อมสมเด็จพระนเรศวรนะครับ เป็นงานทองเหลืองก็มา ชมด้วยนะครับ มีเทพยดานะครับ นี่ อันนี้รอคิวต่อไปนะครับ ช้างนะครับ ที่วางเหล้านะครับ ยักษ์สาก็มีนะครับ ยักษ์สาก็มีช้างก็มีนะครับ นี่สาวอินเดียแดงเป็นเหล็กหล่อนะครับ มาดูด้วยนะครับ นกฮาเล่ก็บินมาดูด้วยนะครับนี่ครับอันนี้เทพ นะครับ ต่อยต่อหน้า พระพุทธชินราชนะครับ นี่ทวยเทพต่างๆนะครับ นารายณ์ทรงครุฑก็มีนะครับนี่พญานาคก็มีนะครับ อันนี้พระพิฆเนศนะครับนี่ครับ เอ็มก็มานั่งดูนะครับเอ็มก็มานั่งดูนะครับมวยคู่นี้ครับ ตัวตลกน้อยก็มานั่งดูนะครับ มวยคู่นี้นะครับ ธานอสก็มานะครับธานอสก็มาดูนะครับ เจ้าโรคจิตก็มานะครับ ใส่ กางเกงในสีแดงแจ๋ๆเลยนะครับ เจ้าโรคจิตนะครับนี่เป่านะครับนี่มานาน เป่าคุยนะครับเครื่องบินก็มานะครับ เด็กดำนะครับโผล่มาดูเขาด้วยนะครับ มาป๊อปอายนะครับ ป๊อปอายก็มานะครับ มาพิงรถเปิดประทุนเขานะครับ นี่ป๊อปอาย เป็นกระติกน้ำแข็งนะครับไว้เผื่อ ขายนะครับ ขายน้ำแข็งนะครับ นี่ครับโอเคนะครับนโปเลียนก็มานะครับอันนี้ หนีมาจากอินโดนะครับ นี่มาดูเพื่อมาดูนะครับ หนีมาจากอินโดนะครับ เพื่อมาดูครับไปเดอร์แมนนะครับ นี่ขบวนรถไฟนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ รถไฟเก่าๆนะครับมาจากญี่ปุ่นมาส่งผู้โดยสารดูมวยนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ มวยคู่สถานจักรวาลนะครับ สถานจักรวาลนะครับ ผู้ชมหลากหลายนะครับ มีผู้ชมหลากหลาย นะครับนู่นไอ้มดแดงยืนน้อยใจอยู่ข้างรถเข้ามาไม่ได้ครับ ตัวใหญ่เกินสูง90 เซน นะครับ แล้วยืนน้อยใจเขาดูเข้าเวทีไม่ได้ไอ้มดแดง นะครับ นะครับผู้ชมที่ไม่มีบัตรยังอยู่ข้างนอกกันเพียบเลยนะครับ นี่ เข้าดูไม่ได้นะครับ นี่ครับ งานนี้ชิงรองเท้าทองคำนะครับ นี่รองเท้าทองเหลืองนะครับ งานนี้ชิงรองเท้าทองเหลืองนะครับ นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันกันได้นะครับ ชอบชิ้นไหนก็สอบถามพ่อค้ามาได้นะครับ แบ่งปันกันนะครับ ผู้ชม นักมวยนะครับ มากระทิงรีโพวิตันดีนะครับ ชู2 นิ้วนะครับ เครื่องบินก็มาจอด ทหารไปไหนไม่รู้หนีไปที่ไหนไม่รู้ นะครับ โอเคนะครับ คู่มวยสถานกาแล็กซี่ นะครับ